คลิปวิดีโอทดสอบสินค้าก่อนจะส่งนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าพ่วงรถ ATV ค่ะ เป็นขนาด หนึ่ง เมตรใบวายนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สิบสาม แรงม้าค่ะ
สวัสดีครับ บริษัทพรเจริญเครื่องจักรกลจำกัด วันนี้พามาชมการทดสอบเครื่องจริง ก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้าที่โรงงานของเรา ตรงนี้เลยครับ เครื่องตัดหญ้าติดรถต่อพ่วง รถลากจูง ATV รุ่นยอดนิยม พร้อมขนาดการทำงานกว้างถึง หนึ่ง เมตรเต็มๆ มาพร้อมระบบใบตัดแบบใบวายที่ออกแบบมาให้ตัดหญ้าได้รวดเร็ว คมกริบ และเก็บงานได้เนียนสุดๆ หัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ เครื่องยนต์ สิบสาม แรงม้า เครื่องนี้ใช้ยี่ห้อคาวาม่าที่ให้พลังเหลือเฟือ สตาร์ทง่าย ทำงานต่อเนื่อง และพร้อมลุยงานหนักแบบไม่มีสะดุด โครงสร้างเหล็กแข็งแรง ทนทาน บวกกับล้อขนาดใหญ่ที่พร้อมวิ่งลุยได้ทุกพื้นผิว จะเป็นทุ่งหญ้า สวนผลไม้ หรือวัชพืชรกแน่นก็ไม่หวั่น การทดสอบรันอินที่คุณเห็นนี้ เป็นการยืนยันว่าเครื่องของเราพร้อมใช้งานจริง ทั้งกำลังตัดที่คงที่ ความทนทาน และประสิทธิภาพสูงสุด นี่เลยครับ เครื่องตัดหญ้าติดรถต่อพ่วง รถลากจูง ATV ขนาด หนึ่ง เมตร ใบวายเครื่องยนต์ สิบสาม แรงม้า เครื่องมือคู่ใจเกษตรกร ที่จะช่วยให้การเคลียร์พื้นที่เป็นเรื่องง่ายกว่าที่เคย